สวัสดีกันด้วยนะครับ ก็วันนี้มาอยู่กับ cookierun ovenbreak นะครับ ก็ถึงเวลาที่ผมเนี่ยจะ สะเพชรทั้งหมด 40,000 กว่าเพชรที่ผมดองมาแล้วนะครับ กับการ สุ่มหาคุกกี้ตัวใหม่อย่างโคเบอรี่นะครับ ก็มาดูกันครับว่าตัวของผมเนี่ยจะสามารถ สุ่ม ได้โครเบอรี่จนสามารถปั้นเป็นเลเวล 15 ได้หรือเปล่านะครับ คือตอนแรกที่ผมเห็น gameplay ของโครเบอรี่ในYouTube Official ผมก็แบบ นึกถึง Animagus ในจักรวาลแฮร์รี่พอตเตอร์เลยนะครับ เพราะว่า นางสามารถแปลงร่างเป็น เหมือนอีกาอะไรอย่างนี้ได้นะครับผม เพราะว่า Animagus เนี่ยคือพวกพ่อมดแม่มดที่สามารถ แปลงร่างเป็นสัตว์ได้นั่นเองนะ โอเค ก็นอกจาก 40,000 กว่าเพชรเนี่ยนะครับ ผมก็ยังมีตัวของกุญแจอีกตั้ง 5 ดอกเลยนะ ก็มาเปิดตัวของกุญแจกันก่อนเลยแล้วกัน เดี๋ยวเลือกเป็นคุกกี้ใหม่หมดเลยแล้วกันเนาะ มารอบแรกนะครับ ไม่รู้มันจะได้สักกี่รอบนะ <coughs> โอ้ย สเลดขึ้นคออีกแล้ว นั่นไง ผมว่าแล้วเน็ตมันกากนะครับ วันนี้แม่ง หายไปแล้วกุญแจหนึ่งนะครับ แต่ว่าไม่รู้ได้ตัวอะไรมาบ้างนะ เดี๋ยวลองไปเช็คดูหน่อย มันดูได้ไหมวะ ไม่รู้ว่าได้ตัวของโครเบอรี่มาหรือเปล่า อ๋อ นี่ไงมาได้มาแล้วนี่ว่า นี่ไง แล้วก็น่าจะได้เป็นตัวของขี้ผึ้งมาอีกด้วยนะ ใช่ไหม โอ้ ลองอีกรอบนึง ลองอีกรอบนึง ไม่ มัน เน็ตกากจริงจังนะเนี่ย ลางไม่ดีแล้ว ไม่ได้อย่างนี้เลยสิ แหม ซอมบี้ เลเวลเต็มแล้วนะ นี่ก็ไม่ต้องมาบ่อยก็ได้นะ ซ้ำๆเนี่ย โอ้ ปาร์ตี้ นี่เก่งอยู่ใช่ไหม เดี๋ยวนี้ผมไม่แน่ใจนะ วันนี้เป็นคุกกี้ตัวใหม่นะครับ รส Eggnog Eggnog มาเยอะหน่อยเถอะ โคเบอรี่ แล้วตอนต้นคลิปผมไปออกเสียงตัว S ทำไมก็ไม่รู้นะ คุกกี้เค้กวันเกิดนะครับ เฮ้ย มาอีกแล้ว 28 ผมไม่รู้นะว่ามันต้องใช้เท่าไหร่ในการอัพเป็น เลเวล 15 นะครับ เลเวล max แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเนี่ยผมไม่มีความรู้ในเกมตัวนี้เท่าไหร่นักนะครับ สักแต่ว่าเล่นอย่างเดียว แล้วก็เล่นกากด้วยนะครับ เฮ้ยได้มาอีก17ครับ จะได้มาอีกไหม ได้เอ็กน็อกมาอีกแล้ว เฮ้ยอย่าโหลดนานแบบนี้ไม่เอา นั้นเอาอีกแล้วไอ้กุญแจดอกสุดท้ายนั่นก็เน็ตกากหายไปอีกแล้วเหมือนกันครับ แม่งเอ้ย <laughs> อะไรวะเนี่ย โอเคมารอบนี้เป็นเพชรแล้วนะครับ หวังว่าเน็ตมันจะไม่กากอีกนะ แต่ว่าก็ขึ้นอยู่กับเน็ตนะครับ เจ้าหญิงมา โอ้โห เดวิลเวลเต็มไปแล้ว นินจา เฮ้ย ทีรามิสุ เฮ้ย คุกกี้ใหม่เฉยเลย รสสติงเยลลี่เหรอ มาอีกแล้วนักแปลธาตุมาอีกแล้ว นินจา โอ้โห เค้กวันเกิดอีกแล้วครับท่าน เฮ้ย ขี้ผึ้งครับ ขี้ผึ้ง ขี้ผึ้งก็ดีเหมือนกันนะ แต่อยากได้คุกกี้ใหม่มากกว่า เก่งไม่เก่งไม่รู้ แต่ว่าขอคุกกี้ใหม่ไว้ก่อนได้ไหม ขี้ผึ้งอีกแล้ว เค้กวันเกิดอีกแล้ว เค้กวันเกิดก็ เก่งใช่ไหม ใช่ไหมวะ เหมือนจะเห็นว่าน้องเก่งอยู่นะ สุ่มคุกกี้อย่างเดียวเลยนะครับ ไม่สุ่มอย่างอื่นนะ พวกสมบัติหรือเพจเนี่ย เดี๋ยวค่อย ว่ากันทีหลังนะ แต่ตอนนี้เนี่ย โคเบอรี่ไม่ออกเลยนะครับ นี่ผมเลือกนางไว้จริงๆหรือเปล่าเนี่ย ก็เลือกไว้นะ เมื่อกี้ก็เลือกไว้อยู่นี่ แต่ไม่ออกน้อยมาก ไอ้พวกที่ไม่ได้เลือกนี่ออกเยอะกว่าอีกนะ เฮ้ย ซอสพริก เดี๋ยวนี้ก็เก่งแล้วนี่ใช่ไหม ทีรามิสุอีกแล้ว เฮ้ย เหลือ 30,000 แล้วนะ ดีๆหน่อย เฮ้ย ดีๆหน่อย มา เออ ให้มันได้อย่างนี้หน่อยสิ แหม เจ้าหญิงมาอีกแล้วครับ นินจาอีกแล้ว ชีสเค้ก สติงเยลลี่ มา โคเบอรี่มา เออ สวย แต่เดี๋ยวคลิปเล่นเนี่ยเดี๋ยวผมขอแยก ไปอีกคลิปหนึ่งแทนแล้วกันนะครับผมไม่อยากให้คลิปมันยาวเกินไปนะ ไม่รู้ว่าคลิปนี้จะตัดออกมาได้กี่นาทีนะครับ ขี้ผึ้งอีกแล้ว แต่ถ้าจะเล่นเนี่ยผมคงไปเล่นในด่านไอ้นั่นอะด่านเขาเรียกว่าด่านอะไรวะไม่รู้อะ ด่าน challenge อะ เค้กวันเกิดนี้น่า ผมว่าน่าจะได้อัพเค้กวันเกิด level max แทนนะเนี่ย เปล่า <coughs> โอ้ยไออีกแล้ว <coughs> วันเกิดอีกแล้ว มาบ่อยจัด โคเบอรี่มา แต่ตามที่บอกไปนะครับก็ ถ้าดูผมเล่นเนี่ยก็คงจะไม่ได้ความรู้ไม่ได้ข้อมูลอะไรหรอกนะ วันเกิดอีกแล้ว เย้มาอีกแล้วมาอีกแล้ว ไม่รู้จะอัพได้ถึงไหนนะ159เนี่ย เหลือจะต้องยัดไอ้โพชั่น มาอีก19ตัวครับโอ้ เสียง ซอสพริกอีก21ไป เหลือ 13,000 แล้วอุ้ยเหลืออีกไม่กี่รอบแล้ว คลิปนี้มันดูชิดมืดยังไงไม่รู้นะ เอ็กน็อกอีกแล้วครับ ทีรามิสุอีกแล้ว <laughs> มาเหลือไม่กี่รอบแล้วครับนี่น่าจะ3รอบ3รอบ2ก่อนสุดท้ายแล้วนะ โคเบอรี่จะออกมาอีกหรือไม่ สวยอีก24ไปมี202แล้ว แล้วเดี๋ยวจะอัพให้ดูท้ายคลิปนะครับว่าผมจะสามารถอัพได้ถึงไหนนะ เฮ้ยวันนี้มันมีสรุปผลไอ้ด่านฟาร์มเงินด้วยหรือเปล่าวะถ้าจำไม่ผิด ปาร์ตี้ เอ็กน็อกอีกแล้วอ่ะ เหลือน่าจะเป็นรอบสุดท้ายแล้วนะครับทุกคน โอ้โห รู้สึกว่าน่าจะอัพไม่ถึงไหนแน่เลยอะ ให้เดานะ ขอเถอะรอบสุดท้ายโคเบอรี่ โอเคเรียบร้อยครับ สะหายหมดเพชร ไม่ทำไมเงินผมมีอยู่19ล้านเลยวะมันมาจากไหนมาเนี่ย ไม่แต่ก่อนหน้านี้มันมี11ล้านกว่าทำไมตอนนี้กลายเป็น19ล้านไปแล้ววะมันมาจากไหนวะ โอเคลองกดอัพดูเลยแล้วกันนะครับ ว่าจะสามารถอัพได้ ไปถึงไหนนะเลเวลไหนนะ เสียงรถดังนะครับ ต้องขออภัยนะ แต่เสียงรถดังเนี่ยก็ไม่หนักเท่ากับเรื่องของเน็ตที่ไก่กานะครับผม เมื่อกี้นี้นางพูดว่าอะไรอะสนุกที่ได้บินสูงๆอะไรเหรอ อัญมณีจะตามหาเจ้าของมัน เจ้าของที่เหมาะสมกับมัน อ๋อ ไม่ได้เหมือนในพวก มาเวลนะครับ ที่ต้องไปตามหากันนะ ต้องไปตามหาอัญมณีกันเองนะครับ เอา เน็ต เวล7แล้ว มันจะไม่พบความขอร้องนี้อะไรล่ะ เวล8แล้ว ไม่พบอะไรอ่ะ เวล9ไม่เอา เวล10แล้วเฮ้ยเดี๋ยวแปลกๆว่ะ หรือว่านี่มันคือเน็ตกากวะ11แล้ว ไม่พบอะไรกูกดได้อยู่เนี่ยกูกดได้อยู่กดอัพได้อยู่มันจะไม่พบหาอะไรล่ะ12 13แล้ว อีกแค่2เวลใช้มันเลยแล้วกัน ใครจะว่ายังไง ไม่สนแล้ว โอเค เอ้าเดี๋ยวแม็กหรือยังวะ แม็กแล้วใช่ไหมเนี่ย เอ๊ะ เมื่อกี้ผมได้เข้าใหม่นะครับ ไม่รู้ว่าที่เห็นไปเมื่อกี้มันเป็นภาพลวงตานะครับ <laughs> ได้กดอัพใหม่ <laughs> ภาพลวงตา แม่งเอ้ย กูเจอภาพลวงตาว่ะ <coughs> แม่ง เมื่อกี้มันเป็นภาพลวงตานะครับ กูน่าจะเชื่อคำแจ้งเตือนที่มันขึ้นมาตะกี้นี้ว่าไม่พบคำขอร้องนี้นะ แต่เน็ตมึงเอาอีกแล้วเหรอเนี่ย งั้นก็คลิปนี้ก็ จบกันแบบนี้แล้วกันนะครับ แบบไม่พบคำขอร้องนี้นะ ผมไปอัพนอกรอบดีกว่าวะแม่งเอ้ย ไปแล้วครับ บ๊ายบายครับผม